โอ้ทำอะไรน้องแจ๋ว
ข้าวต้มเครื่องในไก่ให้
ข้าวต้ม
เด็กๆสี่ขาครับไอ้
อ๋อ มา
ตอนนี้ แจ๋วก็หั่น ไอ้เครื่องในไก่เสร็จแล้วครับเดี๋ยวก็จะลงหม้อเลยครับ
โอเคเทไปโอ้โหโชคดีจังเด็กๆวันนี้ได้ต้มเครื่องในไก่
โอ้ใบไม้ตก
ใบไม้ใบไม้
โอเคครับไอ้
ว่าวันนี้เด็กๆสี่ขาโชคดีครับผมได้กินเครื่องในไก่แบบหอมหอมห่วยๆ
เดี๋ยวไว้
แจ๋วเลย
ใช่ ไปครับ วันนี้ เมนูข้าวต้มเครื่องในไก่
เดี๋ยวครับท่านของเด็กๆครับแบบอร่อย
ไปเลยครับ ไปไม่ได้
ไปกันเลยบอก
เอาเลยครับ
เอาเลย
วันนี้ มีภารเดี๋ยวมีภารกิจเร่งด่วนก็เลย ต้องรีบให้เลยครับ ไปมา
นี่ครับ ยามเย็นนะครับยามเย็นยามบ้าง
ด่วนๆเลยครับวันนี้
ด่วนใช่ไหม
ใช่ครับไอ้
มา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 
มาเร็วมาเร็วมา
เลยตักเลย ฝนก็ตก ตอนค่ำฝนตกนะครับก็เลยอาจจะมีน้ำขังนิดนึง
มีน้ำ ติดขาได้นะ
มามา
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว โอ้ยค่อย วันนี้แบบเร่งด่วนเลยครับวันนี้ โอเค เด็กๆฝั่งของพี่พรานบ้านๆเรียบร้อยแล้วครับ
เอาวันนี้ได้กินแน่นอน
เราก็ไป ต่อครับ
นะครับอากาศยามเย็นมาบ้านเพิ่ง ออกจากเวรนะครับ ออกจากปฏิบัติภารกิจนะ ก็เดี๋ยวให้อาหารเด็กๆแบบเร่งด่วนเนาะวันนี้เดี๋ยวมีภารกิจต่อนะครับช่วงเย็นๆ โอ้โหมารอแล้วมารอแล้ว
แล้วมาเร็วมาเร็ว มาเร็วมา มาเร็ว มาเร็วมาเร็วมา กินไหม
มา
<laughs>
เอาให้กินไปก่อนเนี่ยมันโอ้โห
ไม่ว่าเราจะรีบไป ปฏิบัติภารกิจ เท่าไรเราก็ต้อง ให้เด็กๆได้กินก่อนครับ โอเค ไปเลยกินนะไปแล้ว กินเลยลูกพี่ไปแล้ว กินดีเหมือนกันได้เนาะกินดีครับเมนู ข้าวต้มเครื่องในไก่
ต้มเครื่องในไก่ให้เด็กๆนะครับ ต้องวิ่งตามเลย
คือมือกล้อง100 ล้านครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อากาศเย็นนะครับถือว่าอากาศดีเนาะ
อากาศดีได้เนาะ
ฝนเพิ่งหยุดตก
ใช่ครับ
วันนี้นะครับเมื่อวาน2 วันนี้ฝนตก2-3 วันนะครับตกติดต่อกันช่วงเย็นนะ
พอช่วงเย็นมาแดดร่มลมตกแล้วบรรยากาศดีมากเลยครับคือลมเย็นสบายครับ
อยู่กับเด็กๆนะครับก็ดูแลเด็กๆพวกเรา
ทำอะไรเรา
ให้ข้าวเด็กๆครับหลวงตาครับ
โอ้ยิงนี่น้ำก็เพื่อ
โอ้น้ำแฉะเลยน้ำรถ
หมอหมาว่าไงหมอหมา
มาเร็วมาเร็วมาเร็วมา เอาไปนี่ไป ลงมาลงไป
ตรงนี้ก็2 ตัวเหมือนเดิมนะครับเจ้าบุญทิ้งกับอ้อล้อ มา
มามา อันนี้ ทิ้งมานี่มา มาล้อมา อย่างนี้เร็ว ไปเลยไม่ได้อยู่เล่นด้วยนะวันนี้ รีบไปทำงาน
รีบรีบรีบนะครับเร่งรีบหน่อยให้แบบด่วน
ๆไปครับไปกันต่อครับ
ด่วนด้วย
วัน
วัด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 
วันไม่รู้ไปวิ่งไหนครับ
มามามา
ไม่วันนี้แล้ว เอาส้มมานี่ มาส้มมานี่
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว ส้มจะกินด้วยเหรอ กินไหม ให้ตับกินไหมกินไหม ส้ม โอ้ไม่กินครับ
ท้องใหญ่แล้วท้องใหญ่แล้ว
ร้องแบบนะครับ อย่ากัดอย่ากัดอย่ากัดเนาะ ไปแล้ว
เดี๋ยวสวัสดีครับมา อาบักอาบัก
หอมเหมือนกันนะไอ้เนาะ วันนี้มีมือกล้อง100 ล้านครับ มาถ่ายให้ครับวันนี้
หนึ่ง อยู่ใน
ไปแล้วนะ
บูติโนแล้ว
ลงมานี่
ฮะ
ลงมานี่
นี่
โอเค
เราจะน่าข้างบนอยู่แล้ว
แดงมานี่
กล้องอะไรกล้องมาติ
ได้ครับ ไปแล้ว
เต็มที่เต็มที่ชอบมากชอบมาก ดูกินให้หมดเลย นะจะหลงจะหลงนะครับ
อิ่มแน่นอนได้นะหม้อใหญ่ๆเลยครับ อุ้ยอุ้ยดิ้นเลยมาเร็วมาเร็วมา
แม่รจนาไม่อยู่นะครับพอดีมีเพื่อนๆเราไปปฏิบัติภารกิจก่อนนะตามเข้าไปอยู่ป่าเหมือนเดิมนะครับ ถึงพานบ้านไม่อยู่ก็ตามนะครับตามเจวันกับ อาจารย์อ้วนนะครับหรือว่าหัวหน้าแจนของเรา
ชอบออกป่าหน่อยเนาะ
ไปเดี๋ยวไปให้ฝั่งนี้ดีกว่านะครับ
นี่ไง
พี่แจ๋วแน่นอน
หม้อใหญ่ๆหม้อใหญ่ๆ
ว่า3 เซน ไม่ได้3 เซนที่
อันนี้ไปให้แบงค์ครับ โอ้ยคือรถ
นี่มา กินนี่ กินมานี่ กินนี่ เฮ้ยเฮ้ยทำไมกินในหม้อ
ใช้มือจังไปใช้
มือจังไม่ไปเล่นไหนนะครับ
อ่ะมา
มาเลยมามา
ผมไปเทไปอีก
ที่นี่นะ
อีกกัน จนสลัดไปใส่
ใส่ได้ ใส่ครับ
นี่ ดูดิ โอ้กินในหม้อเลย
หม้อเลย
มามามา
ให้กินให้หมดเลย
โอ้เดี๋ยวกินตับเท่าไหร่อีนั่นพูดตั้งไว้ให้
โอ้โอ้นู่นนู่นมาทำชุดสลัด ออกมาแล้ว
แอบนอนแอบนอน
นางงามครับนางงามไม่ออก
แอบนอนข้างใต้ไม่ยอมออก
พ่อเขาต้องดึงออกมาครับ
ไปกินบุญตักไปแล้ว
ไปเลยสลัดกินนู่น
มามึงจ้างเลยเร็ว
มือกันนี่ มาเร็ว งงงงอยู่ครับอ๋อน้องบุญจังกินแล้วครับเมื่อกี้ ครับพี่พานสมไทยให้ ตอนให้เด็กๆเข้ากุมารนะครับกิน
เดี๋ยวไปให้อีกไหม
เนาะเอาให้อีกนิดหนึ่งก็ได้ครับไป นะครับ
ให้อีกหนึ่งให้เจ้าเด็กๆนะ เจ้ากุมารตัวเล็ก
เข้า
หลับหมดแล้วครับโอ้โหของง่าย ตรงนี้ได้อยู่ครับ ถ้วยนึง เอาไว้ให้น้องๆกินกลางคืน
ที่เก็บมาครับ อุดมสมบูรณ์มากเลยครับ
อันนี้กินอิ่มแล้วก็ไปนอนเล่นสบายเลย
หยอกกันสนุกเลยครับ
อุดมสมบูรณ์ครับ
เอาลองชิมดู
ชนมาผอมครับ
นี
นี่ครับ
โอ้ยกินอีกแล้ว
่
โอ้ย กินเก่งมากเลย
เมื่อก่อน อยู่ ป่าหิวผอมโซเลยนะครับกว่าชาวบ้านจะไปเจอ นะกว่า พวกเราจะได้ไปเก็บเอาประมาณนี้นะครับกว่าน้องแจ๋วจะเก็บมาโอ้โหนะครับหิวกันเลยมานี่แบบ ทั้งเห็บทั้งหมัดนะผอมโซนะครับหิวก็หิวนะครับก็ดีได้มา เอามาไว้ดูแลแล้วเรียบร้อยทีนี้
บุ้งบุ้ง
ก็ได้กินทุกวันนะครับเพราะว่าพานสมไทยอยู่ตรงนี้
บุ้งไปกินนู่นไป
คือดูแลเด็กๆทุกวันนะครับให้อาหารได้กินทุกวันได้กินทั้งนมเลยนะ
นมแพะครับไอ้นมแพะแล้วก็
อ๋อนมแพะแล้วก็อาหารนะครับอาหารกระป๋องก็มีหัวอาหารมาให้กินทุกมื้อนะครับเด็กๆไม่นานนะเดี๋ยวก็โต
อาหารกระป๋อง
สวยงามแน่นอนนะครับพออยู่กับพวกเรา นะครับ
ดูแลอย่างดีครับ
ครับ
<laughs>
ได้กินทุกมื้อนะครับนี่เห็นไหม
เหมือนลูกเลยครับ
วันก่อนที่ผ่านบ้านเอามาก็มีอยู่แล้วนะครับอาหารแต่อันนี้เราก็ทำเผื่อเสริมนะครับอันนี้
ครับ
ให้ตัวใหญ่นะครับตัวเล็กนี่พานสมไทยดูแลอยู่แล้วไม่ต้องห่วงนะครับได้กินทุกมื้อ
ครับ
โอ้ยนั่นแหละนี่หลับเลย
หลับแล้วครับไอ้
อ้วนแล้ว
อ้วนเนาะ
อ้วนกันเยอะแล้ว
ไปไหมกินไหมเอาชิม
กินดูแล้ว โอ้ย
ทนมาผอมนี่
ตอนมาผอมแล้ว
ตอนมาแรกๆผอมแบบมีแต่ซี่โครงในเนาะ
ใช่
ดู
ครับโอ้
อืม
โอ้นอนสบายเลย
เห็นไหมนะครับถ้าเขากินอิ่มเขาก็จะอารมณ์ดีหน่อย เด็ก
<laughs> โอ
เอ้ย้
ย
เกบุยเกบุย
ดูดิดูท้องนี่โอ้โหท้อง กลมเลยครับ แน่นเลยครับท้อง
อิ่มนะครับไม่สนใจอาหารก็ได้กินตลอดเช้ามาก็ถ้าหิวก็มีอาหารเม็ดอยู่แล้วนะครับใส่กระปุกไว้ให้กินนะ มีข้าวมีนมแพะได้กินอยู่แล้วนะครับแต่เราไม่ให้กินเยอะนะครับกินเยอะก็เดี๋ยวท้องเสียอีกนะเดี๋ยวไม่สบายอีก เอาแค่พออิ่มนะครับนมนี่ ให้กินแค่พออิ่มนะครับจะเน้นไปพวกข้าวกับ หัวอาหาร
อาหารอะไรนะ
หัวอาหารนะครับให้เด็กๆได้กินทุกมื้อนะ โอ้ยนอนหลับสบายเลยเห็นไหมเขาอิ่มเขาจะไม่สนใจอาหารเลยนะครับเดี๋ยวหิวเขาก็
<laughs>
ตื่นขึ้นมากิน
ในที่นอนก็มีครับ
ใช่ หลับปุ๋ยนะครับ
หลับปุ๋ยแล้ว
กินอิ่มก็เข้าไปนอน
หลับปุ๋ยแล้ว
<laughs>
คนละมุมคนละมุมกัน
เตียงนอนอย่างดี <laughs> ระดับลอยฟ้าขึ้นไปเลยนะครับ หิว ลงมากินนะครับกินอิ่มขึ้นไปนอนนะ สุดยอดนะครับเด็กๆกินทุกมื้อไปทีนี้ไปกันต่อ
ไปกันต่อครับไอ้
เดี๋ยวไปให้ตัวไหน
ให้ เอากันโอเค กินนะไปนะ เดี๋ยวมากินนี่ ผักบุ้งก็ หิวครับ
ไอ้เป๋ยังขัดนะ
โอเค
เรียบร้อยทีนี้จบภารกิจเนาะ
หมดแล้วครับไอ้
ให้หมด
เดี๋ยวเหลือนิดหนึ่งเอาไปให้
เจ้าเข้ม
เข้มเนาะเข้มกับแพนด้าอะไรเนาะครับ
ใช่
โอเค
ไป
เอาไม่ได้
โอเคนะครับวันนี้เอาแบบเริ่มด่วนเนาะน้องแจ๋วเนาะ
ใช่ครับไอ้ครับ
ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่สนับสนุนนะครับงบประมาณในการมา ให้พวกเราดูแลเด็กนะครับก็สับเปลี่ยนหมุนเวียนนะครับออกช่องของพานบ้านมั่งนะครับออกช่องของน้องแจ๋วมั่งนะครับเราก็ร่วมด้วยช่วยกันนะครับเพราะว่าทำคนเดียวไม่ไหวนะครับเพราะว่าหม้อใหญ่นะหม้อข้าวของเราหม้อใหญ่ ยกคนเดียวไม่ไหวนะครับก็ต้องมีพี่ๆน้องๆของเรามาช่วยนะครับก็วันนี้ได้ตากล้องเป็นน้องหนุ่มนะครับ
<laughs>
ขอบใจน้องหนุ่มนะครับที่มาช่วยถ่ายกล้องให้นะครับเป็นคนช่วยถือกล้องแล้วก็ถ่ายเพราะเราเร่งรีบเนาะ
ใช่ครับไอ้
เดี๋ยวมีภารกิจอีกนะครับตอนเย็น ผ่านบ้านก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆมากๆนะครับที่สนับสนุนงบประมาณในการดูแลเด็กๆนะครับไม่ว่าจะเป็นหัวอาหารนะครับอาหารกระป๋องหรือว่า ข้าวนะครับเด็กๆได้กินทุกมื้อนะครับถึงเราเข้าป่าขึ้นป่าขึ้นเขาเราก็จะมี พี่ๆน้องๆของเราดูแลอยู่นะครับได้กินแน่นอนไม่ต้องห่วงนะครับได้อิ่มเพราะว่า หัวอาหารเราก็จะไปวางไว้นะครับให้เพื่อนๆ เราเวลาว่างก็ได้เทไว้ให้เด็กๆนะครับได้กินตอนเช้าแต่ส่วนมากเราจะให้ข้าวตอนเย็นนะครับให้ข้าวตอนเย็นกินอิ่มแล้วก็นอนพักผ่อนประมาณนี้นะครับตอนเช้าก็จะเป็นหัวอาหารวางไว้ให้เด็กๆได้กินนะครับได้กินอิ่มแน่นอนนะครับทุกมื้อ
ใช่ครับไอ้ ครับสำหรับวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยได้เนาะภารกิจให้
ครับ
อาหารเด็กๆสี่ขาครับเดี๋ยวก็ต้องขอกราบ ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดี กำลังใจจากแนวหลังเป็นอย่างสูงเลยนะครับที่ท่านรัก เมตตาแล้วก็เอ็นดูเด็กๆสี่ขาหมาจรที่อยู่ที่นี่ครับ
เดี๋ยวเราไปปฏิบัติภารกิจกันต่อนะครับเพราะรีบๆนะครับวันนี้ให้แบบรีบๆเพราะเรามี
ครับไอ้ รีบครับ <laughs> เร่งด่วนเลยครับวันนี้
ภารกิจนะครับแล้วก็ขออนุญาตนะครับขออนุญาตขอตัวก่อนนะครับก็สุดท้ายนี้ก็ ขอให้ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับร่ำรวยร่ำรวยนะครับคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สมปรารถนา ทุกประการนะครับ ร่ำรวยร่ำรวยครับผม
แจ๋วก็ฝาก พ่อแม่พี่น้องทุกท่านช่วยเป็นกำลังแรงใจให้พวกเราที่ปฏิบัติงานอยู่ ที่นี่ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้แจ๋วก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ นี่ครับ มือกล้องพันล้านของเราวันนี้ครับ น้องหนุ่มครับน้องหนุ่ม น้องหนุ่มช่องอะไรนะครับ ชื่อช่องอะไรนะครับ
เทวาซาตาน
เทวาซาตานใช่ไหมครับ แจ๋วก็ฝาก พ่อแม่พี่น้องช่วยกดติดตามช่องของน้องหนุ่มด้วยนะครับ เทวาซาตานครับ